เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเรียน น้องๆ มีเอกสารประกอบการเรียนกันหรือยังคะ เข้าไปโหลดฟรีได้ที่แอป Nestle School ทั้งใน iOS และ Android เลย
ข้อที่5นะครับนักโบราณคดีขุดพบซากของหน้ามโหระทึกนะครับบริเวณวัดร้างแห่งหนึ่ง ดังรูปนะครับ เขานะครับทำการวัดความหนา ของหน้ามโหระทึกนะครับได้ว่ายาว4มิลลิเมตรนะครับ โจทย์อยากทราบว่าช่างทำมโหระทึกต้องใช้สำริดนะครับเพื่อทำเป็นหน้ามโหระทึกเนี่ย ใบนี้เนาะปริมาตรอย่างน้อยกี่ลูกบาศก์เซนติเมตรนะครับ ก็ ตัวนี้นะครับที่โจทย์ให้มาเนี่ยมันคือรูปของ ซากถูกไหมซากมโหระทึกนะครับแสดงว่า ลักษณะจริงๆของมันเนี่ยมันเป็นวงกลมถูกไหมนะครับก่อนหน้านี้เนาะ เนี่ยเป็นวงกลมลักษณะนี้นะครับ เนาะ เป็นวงกลมถูกไหม นะครับ แต่มันแตกเหลือแค่ซีกเดียวอย่างนี้นะครับแล้วเขาบอกว่านะครับ ตัวมโหระทึกตัวนี้เนี่ย มันยังมีความหนาด้วยนะครับความหนาเนาะ นะครับเขาวัดความหนาได้ว่ายาว4มิลลิเมตรนะครับ หรือก็คือถ้าพี่วาดนะครับเป็น3มิติก็คือ ลักษณะนี้นะครับหน้าวงกลมนะครับ หน้าวงกลมเนาะแล้วเราก็มีความหนาลงมานะครับ มีความหนาลงมาเนาะ หนา4มิลลิเมตรนะครับเนาะ4มิลลิเมตรอันนี้คือหน้านะครับ หน้าวงกลมถูกไหมนะครับ ก็คือพอดูเต็มๆเนี่ยมันจะมีลักษณะเป็นทรงกระบอกนะครับ เนาะเพราะว่าตรงหน้าของมันเนี่ยเป็นลักษณะวงกลมถูกไหมแต่ว่ามันมีความหนานะครับ มันมีความหนาจึงกลายเป็นทรงกระบอกแทนนะครับเนาะ ก็นะครับ เราก็ต้องทำการหานะครับรูปเต็มๆของมันออกมาก่อนถูกไหมจากที่เป็นซากนะครับก็เราจะทำการหารัศมีของมันนะครับโดย นะครับเราอยากรู้นะครับ อยากรู้รัศมีก่อนถูกไหมเราถึงจะหา พื้นที่หาปริมาตรของมันได้นะครับ เราต้องรู้รัศมีก่อนนะครับ ซึ่งรัศมีเนี่ย เราก็ต้องรู้นะครับ รู้จุดศูนย์กลางก่อนถูกไหมนะครับ รู้จุดศูนย์กลางแล้วค่อยโยงไปหารัศมีก่อนนะครับ เนี่ยจริงๆคือ ต้องรู้จุดศูนย์กลางนะครับค่อยรู้รัศมีเนาะนะครับ ก็เรามาหาจุดศูนย์กลางจากรูปนี้ก่อนนะครับก็เหมือนที่พี่เคยสอนไปแล้วเนาะหลายรอบแล้วนะครับ ก็ มีอันนี้มีหลายวิธีนะครับในการหาจุดศูนย์กลางของ วงกลมที่แบบว่าให้มาบางส่วนอย่างนี้นะครับก็พี่เสนอวิธีนี้แล้วกันนะครับเรานะครับทำการจุดนะครับตรงนี้ สีฟ้า2จุดนะครับสีเขียวนะครับสีเขียวอีก2จุดนะครับแล้วทำการลากเส้นนะครับ ลากเส้นเชื่อมเนาะ นะครับ สีฟ้าเชื่อมกับสีฟ้าสีเขียวเชื่อมกับสีเขียวนะครับ พี่ทำการลากเส้นเชื่อมนะครับเพราะว่าพี่ต้องการจะใช้ทฤษฎีบทนี้นะครับ ว่าถ้าเรามีวงกลมอยู่วงหนึ่งนะครับ และเรามีจุดศูนย์กลางนะครับ ถ้าเราลากนะครับ มีคอร์ดเนาะถ้าเราลากไปยังคอร์ดลากไปตั้งฉากเนี่ยมันจะแบ่งครึ่งคอร์ดนั้นเสมอ นะครับเนาะอันนี้คือทฤษฎีบทนะครับ ลากจากจุดศูนย์กลางไปตั้งฉากกับคอร์ดนะครับจะแบ่งครึ่งคอร์ดนั้นนะครับซึ่งถ้าเรามองในมุมกลับกันนะครับ ถ้าเรามองในมุมกลับกันเรามีคอร์ดอยู่อย่างนี้นะครับ เรามีคอร์ดอยู่อย่างนี้ แล้วเราลากนะครับลากเส้นแบ่งครึ่งตั้งฉากคอร์ดนะครับ เนี่ย แบ่งครึ่งตั้งฉากคอร์ดนะครับลากสวนขึ้นไปนะครับ เนี่ย มันก็ต้องนะครับ มันก็ต้องผ่านนะครับผ่านจุดศูนย์กลางอยู่แล้วถูกไหมนะครับผ่านจุดศูนย์กลางเนาะ เนี่ยมันต้องผ่านจุดศูนย์กลางนะครับเนาะแต่ว่าถ้าเราใช้แค่คอร์ดเดียวเนี่ยเราจะไม่สามารถระบุตำแหน่งของจุดศูนย์กลางได้ถูกไหมอย่างเช่นนะครับเนี่ยถ้าพี่ลากเส้นสีฟ้าเนาะ ลากเส้นแบ่งครึ่งตั้งฉากนะครับ เราจะได้แค่ว่านะครับ เส้นจุดศูนย์กลางเนี่ยมันอยู่ภายในบริเวณเส้นประสีฟ้าตัวนี้นะครับ เรารู้แค่นั้นนะครับเรายังบอกไม่ได้ว่ามันอยู่ตรงไหนชัดเจนนะครับเนี่ย เราบอกได้แค่ว่ามันอยู่ในบริเวณนี้นะครับบริเวณไฮไลท์สีฟ้าตรงนี้ แต่มันอาจจะอยู่นะครับตรงไหนก็ได้นะครับบนเส้นสีฟ้านี้อาจจะอยู่ตรงนี้ก็ได้นะครับตรงนี้ก็ได้นะครับหรือตรงนี้ก็ได้ถูกไหมเราไม่รู้ถูกไหมนะครับเพราะว่าทั้งหมดเนี่ยมันลากไปแบ่งครึ่งตั้งฉากกับคอร์ดทั้งหมดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นจุดไหนบนเส้นนี้ถูกไหมนะครับมันก็เลยเป็นไปได้ทั้งหมดนะครับ เราเลยทำการใช้อีกคอร์ดหนึ่งนะครับคือคอร์ดสีเขียวตัวนี้เนาะ เราก็ทำเหมือนกันครับลากเส้นแบ่งครึ่งตั้งฉากนะครับ เส้นแบ่งครึ่งตั้งฉากเนาะ นะครับ แบ่งครึ่งตั้งฉากเราลากขึ้นไปนะครับ ลากขึ้นไปลักษณะนี้นะครับ ซึ่งนะครับตัวนี้ในทำนองเดียวกันเนี่ย เราจะได้ว่านะครับ เราจะได้ว่าจุดศูนย์กลางเนี่ยก็ต้องอยู่บนแนวสีเขียวนี่เหมือนกันถูกไหมนะครับเนาะ จุดศูนย์กลางอยู่บนแนวสีเขียวนี้ นะครับเนี่ยอยู่บนแนวสีเขียวนี้ด้วยแล้วก็อยู่บนแนวสีฟ้านี้ด้วยนะครับพร้อมกันซึ่งการที่มันจะอยู่บนทั้งสองแนวนี้พร้อมกันได้เนี่ยมันมีอยู่กรณีเดียวเท่านั้นครับก็คือ การที่มันอยู่ตรงจุดตัดของทั้งคู่ถูกไหมนะครับ เนาะ เนี่ย ตรงนี้เลยกลายเป็นจุดศูนย์กลางนะครับเนี่ยเราจะเห็นว่าจุดสีแดงตรงนี้นะครับอยู่บนทั้งเส้นสีฟ้านะครับกับอยู่บนทั้งเส้นสีเขียวด้วยถูกไหมเนี่ยอยู่บนเส้นสีเขียวด้วยนะครับเนาะ เราก็เลยได้ว่าจุดสีแดงที่เราได้มาเนี่ยมันเป็นจุดศูนย์กลางแล้วนะครับแล้วก็ทำการวัดนะครับวัดความยาวเนาะ นะครับอันนี้ถ้าเราดูจากหนังสือเนี่ยเราก็วัดระยะในหนังสือเลยนะครับตรงนี้เนาะ จากจุดศูนย์กลางมายัง เส้นรอบวงถูกไหมนะครับตอนนี้คือรัศมีถูกไหมนะครับรัศมี R นะครับ อันนี้เราลองใช้ไม้บรรทัดวัดภาพในหนังสือดูนะครับจะได้ว่า R เนี่ยมันประมาณ 2.8 เซนติเมตรนะครับเนาะ 2.8 เซนอันนี้เป็นตัวเลขคร่าวๆนะครับพี่ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับว่า ได้เท่านี้ไหมนะครับก็ลองวัดเอาแล้วกันนะครับ ก็ แต่ว่า 2.8 เซนติเมตรเนี่ย มันไม่ใช่ ความยาวไม่ใช่รัศมีของกองจริงๆนะครับไม่ใช่รัศมีของตัวมโหระทึกตัวนี้จริงๆเนาะเพราะว่านะครับ เขาบอกมาว่ามาตราส่วนเนี่ยคือ1ต่อ20นะครับ1ต่อ20เราต้องเข้าใจความหมายตรงนี้นะครับ ก็คือนะครับ1ต่อ20เนี่ย มันหมายความว่านะครับ หมายความว่าภาพเนี่ย ภาพ1ส่วนนะครับ ภาพ1ส่วนของจริงจะมีขนาด20ส่วนนะครับ มันเหมือนเราดูภาพในแผนที่นั่นแหละ แบบเวลาเห็นในแผนที่เนี่ยภาพมันเล็กนิดเดียวถูกไหมอย่างเช่นประเทศไทยเนี่ยเล็กแค่นี้ถูกไหมแต่ว่าของจริงเนี่ยมันใหญ่มากๆเลยถูกไหมนะครับมันก็เลยต้องมีมาตราส่วนในการบอกนะครับว่าภาพที่เห็นเนี่ย มันเป็นอัตราส่วนยังไงกับของจริงนะครับเนาะ ก็ อันนี้เราวัดนะครับวัดจากในหนังสือเนาะนะครับ เป็นระยะ 2.8 เนี่ยคือ วัดนะครับวัดจาก แบบเรียนนะครับ แต่ว่านะครับ ของจริงเนี่ยนะครับ ตัวมโหระทึกของจริงเนี่ยก็ต้องเป็น20เท่านะครับ20เท่าของตัวนี้ถูกไหมนะครับ หรือง่ายๆนะครับ1ต่อ20ถูกไหม เราคูณ 2.8 เข้าไปตลอดนะครับตรงนี้ คูณ 2.8 นะครับตรงนี้ก็คูณ 2.8 ด้วยนะครับก็เป็น1คูณ 2.8 ได้ 2.8 นะครับ20คูณกับ 2.8 ได้นะครับ56นะครับตรงนี้ คูณเลขเนาะธรรมดานะครับ เราก็เลยได้ว่านะครับ รัศมีจริงๆนะครับ รัศมีจริงๆของตัวมโหระทึกตัวนี้นะครับเนี่ยตัวนี้คือ รัศมีนะครับ ของ มโหระทึกนะครับ จริงๆเนาะ อันนี้คือรัศมีจริงๆนะครับว่ามีความยาว56เซนติเมตรนะครับไม่ใช่ ภาพตัวอย่างเนาะ ถ้าในภาพในหนังสือเนี่ยเราจะวัดได้แค่ 2.8 เซนนะครับแต่ว่าของจริงเนี่ยมันยาวถึง56เซนติเมตรเนาะ นะครับก็ มาดูสิ่งที่โจทย์ถามนะครับโจทย์อยากรู้ว่า ถ้าเขาต้องเอานะครับสำริดเนี่ยมาทำเป็นหน้ามโหระทึกเนี่ยต้องใช้ปริมาตรอย่างน้อยเท่าไหร่นะครับ ซึ่งก็คือนะครับโจทย์ต้องการให้เราหาปริมาตรของ รูปรูปนี้นั่นเองนะครับถูกไหม เนาะซึ่งนะครับเราวัดออกมาแล้วว่าตรงนี้ รัศมีของมันนะครับเท่ากับ56เซนติเมตรถูกไหมนะครับ56เซนติเมตรเนาะ แต่ว่าตรงนี้ต้องระวังนิดหนึ่งนะครับว่า หน่วยที่โจทย์ให้มาเนี่ย ความหนาของมโหระทึกเนี่ยคือ4มิลลิเมตรถูกไหมนะครับ แต่ว่าสิ่งที่โจทย์ถามเนี่ยโจทย์ถามเป็นลูกบาศก์เซนติเมตรนะครับ แสดงว่าหน่วยที่เราใช้ในการคิดเนี่ยต้องเป็นเซนติเมตรทั้งหมดนะครับแสดงว่า4มิลลิเมตรตัวนี้เราต้องแปลงเป็นเซนติเมตรก่อนนะครับ ตรงนี้ถ้าใครจำได้ก็ง่ายนะครับแต่ว่า ถ้าใครยังไม่แม่นเนี่ยก็ พี่อธิบายอย่างนี้นะครับว่า10มิลลิเมตรนะครับเท่ากับ1เซนติเมตรถูกไหมอันนี้เป็น หลักธรรมดาเนาะ10มิลลิเมตรเท่ากับ1เซนติเมตรนะครับ ดังนั้นนะครับเราต้องการ4มิลลิเมตรถูกไหมนะครับอันนี้ก็เทียบบัญญัติไตรยางศ์นะครับเอาตัวนี้คูณตัวนี้หารด้วยตัวนี้นะครับ ก็เป็น4นะครับคูณ1หารด้วย10นั่นเองนะครับเท่ากับ4ส่วน10เซนติเมตรนะครับหรือเท่ากับ 0.4 เซนติเมตรนั่นเองนะครับเนาะเราก็เลยได้ว่าความหนาของมันนะครับจริงๆก็คือ4นะครับ4เซนติเมตรนะครับเนาะ ก็เราทำการหาปริมาตรนะครับของรูปนี้นะครับจริงๆมันก็คือรูปทรงกระบอกถูกไหมนะครับ เนาะ ปริมาตรนะครับ ปริมาตร ทรงกระบอก เราใช้สูตรว่านะครับพื้นที่ฐาน คูณกับสูง นะครับซึ่งพื้นที่ฐานเนี่ยมันก็คือวงกลมถูกไหม วงกลมฐานของมันพื้นที่ก็คือ พาย r ยกกำลังสองถูกไหมพื้นที่วงกลมเนาะคูณกับสูงก็คือ h นั่นเองนะครับ เนี่ย เนาะซึ่งนะครับอันนี้หลายคนจำว่าปริมาตรทรงกระบอกคือ พาย r กำลังสอง h ก็ได้นะครับจำด้านล่างเลยก็ได้นะครับจำตัวนี้เลยก็ได้เนาะไม่ต้องมาจำตัวนี้นะครับ ก็ พาย r กำลังสอง h แล้วก็แทนค่านะครับ พายเราแทนด้วย22ส่วน7นะครับ22ส่วน7ถูกไหม r เราแทนด้วยรัศมีของฐานนะครับก็คือ56เซนติเมตรนะครับ ก็เป็น56กำลังสองถูกไหม นะครับ คูณกับ h ก็คือตรงนี้4เซนติเมตรนะครับที่เราหาไว้อ๋อเป็น 0.4 นะครับพี่เขียนผิดขอโทษทีเนาะ เนี่ยตรงนี้ต้องเป็น 0.4 เซนติเมตรนะครับ 0.4 เซนติเมตรเนาะ แทนค่าเข้าไปครับ ความสูง 0.4 เซนติเมตรนะครับเนาะ ตรงนี้นะครับคูณเลขเนาะ เพื่อให้ง่ายเนี่ยเราเขียนเป็น56กำลังสองเราเขียนเป็น56คูณกับ56ก็ได้นะครับแล้วก็คูณด้วย 0.4 นะครับตรงนี้7ตัด56ได้นะครับ7 1 7นะครับ7 8 56ถูกไหม นะครับก็ตรงนี้ตัดได้8นะครับตรงนี้ฝากไปคูณเลขนิดนึงนะครับจะได้มีค่าเท่ากับนะครับ 3,942.4 นะครับตารางเซนติเมตรนะอ๋อเป็นลูกบาศก์เซนติเมตรนะครับเพราะว่าเป็นปริมาตรถูกไหมนะครับเนาะ อันนี้เป็นตัวเลขคร่าวๆนะครับพี่ไม่ค่อยแน่ใจว่า รัศมีจริงๆเนี่ยมันเท่าไหร่นะครับเนี่ย อันนี้นะครับ น้องต้องลองไปวัดในแบบเรียนให้ชัดเจนดูนะครับมันอาจจะไม่ใช่ 2.8 เซนก็ได้นะครับ แต่ว่า คำตอบเนี่ยไม่สำคัญเท่าวิธีการนะครับ เราต้องเข้าใจวิธีการของข้อนี้นะครับแล้วก็เข้าใจสิ่งที่โจทย์บอกนะครับก็คือ ข้อนี้นะครับเราใช้วิธีการนะครับหารัศมีโดยการหาจุดศูนย์กลางออกมาก่อนถูกไหมซึ่งจุดศูนย์กลางเนี่ยเราใช้ทฤษฎีบทที่ว่านะครับ วงกลมนะครับแล้วเรามีคอร์ดอยู่นะครับ เราลากจากจุดศูนย์กลางนะครับไปตั้งฉากเนี่ยมันจะแบ่งครึ่งคอร์ดนั้นเสมอนะครับซึ่งเราก็ใช้ บทกลับของมันนะครับโดยการสร้างคอร์ดขึ้นมานะครับแล้วก็ลากเส้นแบ่งครึ่งตั้งฉากสวนขึ้นไปนะครับมันก็ต้องเป็น นะครับจุดศูนย์กลางก็ต้องอยู่บนแนวนี้ถูกไหมนะครับเนาะอันนี้คือหลักการแนวคิดของข้อนี้นะครับ แล้วก็พอเราหารัศมีได้ก็ง่ายแล้วนะครับก็เราก็เอามาแทนค่าในสูตรหาปริมาตรแค่นั้นเองนะครับเนาะ
เรียนจบแล้ว อย่าลืมเข้าไปฝึกทำข้อสอบแบบจับเวลาในแอป Nestle School กันด้วยนะจ๊ะ ถ้าน้องๆมีคำถามสงสัยไม่เข้าใจตรงไหน ถามมาในแอปได้เลย และพี่ๆจะรีบเข้าไปตอบให้นะคะ
มาล้อมวงกันติว ได้ความรู้ชิวๆเลยค่ะ